สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐกนิษฐ์ปัญญาวัน มาจากประเทศไทย ตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ หากคุณคิดว่าคุณนั้นมีความเสี่ยงต่ำที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากที่คุณมีการสัมผัสหรือติดต่อกับคนที่คุณคิดว่าเขาได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า มา อย่าลืมที่จะ หนึ่ง สังเกตอาการของโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเอง สอง หากคุณมีอาการใดๆ โปรดรายงานไปยังหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายทันที นอกจากนี้ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ที่สำคัญที่สุดคือ การเว้นระยะห่างทางสังคม โดยการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ระหว่างคุณกับคนอื่นๆ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกความร่วมมือเพื่อการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ
Stop spreading COVID nineteen or other respiratory diseases. Be sure to use alcohol hand gel frequently. Wear your face mask all the time while in the public place. Keep your social distancing. Our Faculty of Nursing, Chiang Mai University, Thailand, need your cooperation to prevent the spread of COVID nineteen. Thank you.